สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับรายการเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับในช่วงบ่ายของวันศุกร์ครับวันนี้ครับคุณนิกรนะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะฮะเรื่องของการกระจายอำนาจมาบอกกล่าวเล่าความกันทุกวันนะฮะ
ครับคุณเฉลียวครับ ครับ
ครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วก็จะมีพิเศษวันอาทิตย์ทุกวันอีกบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะฮะ
อืม
เราวันอาทิตย์เนี่ยจะพิเศษหน่อยไปสัมภาษณ์โน่นสัมภาษณ์นี่ลงเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะฮะ
ช่วงสัปดาห์นี้ก็เลียบชายทะเลอ่าวตัวกอไปก่อน
ครับ อืม ตีกินชายทะเล
ตีกินชายทะเล
ตีกินชายทะเลนะฮะอาทิตย์นี้
ครับ
อาทิตย์ก่อนโน้นไปที่ปทุมธานี
อืม
นายกชาญพวงเพชรนะครับนายกอบจนะฮะอันนั้นก็คงจะได้ได้ได้ดูกันไปแล้วนะฮะอาทิตย์นี้ก็จะมีพิเศษเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างเหมือนกันนะฮะ
แต่เห็นข่าวว่าคุณเฉลียวเนี่ยตอนนี้ช่วงหลังนี่ฟิตจัด
ฮะ ไม่ได้ฟิตฟิตอะไรหรอก
ซ้อมซ้อมตื่นนอนตอนตีสี่
มันมันตื่นประมาณนักตีห้า
เออมันตามวัยหรือเปล่า
ตื่นเพราะว่าต้องรีบมาจัดรายการตอนเช้าทีนี้พอตื่นขึ้นมาถึงตีห้าเนี่ยมันอากาศกำลังดีตอนนี้
อ๋อ อืม
อากาศกำลังดีแล้วต้องเช้าขึ้นมาต้อง footwork นิดหน่อย footwork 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 หน่อยทำให้ฟิตร่างกาย
ไม่ไม่ใช่ตื่นตามวัย
ทำให้ร่างกายมันมันตื่นเต้นขึ้นมาในตอนเช้า
เอามีงานใหญ่งานเข้าพอดี
อ่า อืม อ่า
ก็ต้องฟิตมากขึ้นหน่อย
ครับฟิต
วันที่ยี่สิบสามธันวา
ฟิต ครับ
อืม
ยี่สิบสามธันวานะฮะก็ตรงกับวัน
ครับ วันอาทิตย์
อาทิตย์นะฮะก็ทางหนังสือพิมพ์ Komchadluek นะครับอ่าก็จะจัดวิ่งมินิมาราธอน
ครับ
อ่าวิ่งมินิมาราธอนเนี่ยวิ่งบนสะพานภูมิพลสองนะฮะ
อ่า
อ่านี่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของนักวิ่งนะฮะที่จะได้มีโอกาสขึ้นไปวิ่งบนสะพานภูมิพลนะฮะ
อืม
สะพานภูมิพลสองนะฮะนี่ก็
ก็เริ่มจุดเริ่มสตาร์ทก็บางทีท่านผู้ชมอาจจะมองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะจะวิ่งตรงไหน
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะสะพานแขวนในกรุงเทพนี้มันเยอะ
ฮะฮะ
อืม
อืม
เอาง่ายๆว่าสะพานภูมิพลสองนี่เริ่มต้นจาก
ครับ
จุดสตาร์ทก็คือว่าเริ่มต้นจากสวนสุขภาพบางหญ้าหญ้าแพรก
ครับ บางยาแพรก
อยู่ในเขตเทศบาลตำบลสำโรงเหนือสมุทรปราการ
สำโรงเหนือคืออยู่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเมืองเนี่ยนะ
อยู่อยู่ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนี่แหละ
อ่าอยู่ฝั่งฝั่งเมืองฝั่งนี้อืม
อ่าแต่ว่าตรงทางเข้าเนี่ยเสาอาจจะบังนิดหน่อย
ครับ อ่าฮะ
ต้องสังเกตแต่ว่าป้ายจะชัดเจน
ไม่เป็นไรนะฮะทางทีมหนังสือพิมพ์
อืม
Komchadluek เขาจะไปทำป้ายปิดไว้ว่า
ครับ
ทางเข้าสวนทางเข้าสวนทางเข้าจุดสตาร์ทนะฮะ
อ่าตรงนั้นสตาร์ทขึ้นไปก็จะวิ่งวนขึ้น
อืม ครับ
ข้ามไปที่เห็นนั่นแหละสะพานข้ามไป
อืม อ่า
มองเห็นทัศนียภาพฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ครับ
ฝั่งสมุทรปราการฝั่งกรุงเทพ
อืม
อ้าวว่ากันไป
มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ข้ามไปเสร็จ
อืมข้าม
มันจะเป็นสะพานภูมิพลหนึ่งใช่ไหม
ฮะฮะ
ก็จะวนวกกลับมา
อ่าวกวดกลับมามา
กลับมาที่เดิมสิบเอ็ดกิโล
มาจุด finish อ่านะฮะ
อ่าคุณคุณเฉลียวไหวไหมสิบเอ็ดกิโล
ครับ ฮะ
สิบเอ็ดกิโลไหวไหมมินิมาราธอน
วิ่งเหยาะๆได้
ยิ่งวิ่งบนที่สูงด้วยนะ
อ่าวิ่งเหยาะๆอ่า
เอ้ยอย่าเสี่ยงนะ
แต่มันมันไม่รู้ถ้าผู้สูงวัยอาจจะเวียนหัว
ไม่ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้แรงดึงมันมากมันมากมันไม่เหมือนคือเหมือนเราวิ่งขึ้นบันไดอ่ะ
อืม อ่าฮะ อืม
อ่า มีทางเลือก
ฮะ
คุณเฉลียวมีเมนูให้เลือกอีกเมนูหนึ่ง
อ่า
สามกิโลก็มี
เป็นเป็นอะไรอีกอะ
อันนี้ต่อต่อรองได้ผมไม่ได้เลยเลย
มันมันเป็น half มันเป็นอะไรได้อีกเหรอ
เอาได้อีก
mini half marathon เมีย
ไอ้นี่มันมีไอ้มาราธอน half มาราธอนมินิมาราธอน
อ่าฮะ
ไอ้นี่ไม่รู้เขาตั้งชื่ออะไรแต่ว่าเพื่อการต่อรองผมไม่ได้อะไรเลยนะสามกิโลได้
อืม อ๋อ ไม่ได้อะไรเลยนะ
อืมไม่ได้อะไรเลย
<laughs> วิ่งรอบสั้นนะฮะ
อ่าวิ่งรอบสั้น
สนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ Komchadluek นะฮะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู Komchadluek ดอท เน็ต นะฮะ
ครับ
หรืออาจจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม
อืม
บางนาโซไซตี้นะฮะอันนี้ก็เป็น
เอาง่ายๆว่าเจอกันตีห้า เริ่มเริ่ม warm up ตอนตีห้า
ตีห้า ตีห้าเริ่มตีห้าเลยต้องตื่นตีสี่
เริ่มตีห้า ก็จัดในหลายส่วนคุณเฉลียวก็มีผู้สนับสนุนเยอะนะฮะ
อืม ครับฮะ
แล้วก็โดยในนามของ
อืม
Komchadluek เนชั่นกรุ๊ปแล้วก็เครือข่าย
ครับ เครือข่ายคนบางนาก็จะมาร่วมกันนะครับที่เราเปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะฮะ
คนบางนา ครับ อืม
ก็จะมาร่วมกัน kick off โครงการเครือข่ายคนบางนานะฮะ
ครั้งหนึ่งที่ขับรถขึ้นไปแล้วรถมันติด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 นะ
ครับ อืม ฮะ
แล้ววันหนึ่งขอปิดวิ่งไง
ขอปิดสักสาม
วิ่งมาแล้ว
สักสามชั่วโมง
สามชั่วโมงประมาณนั้น
สามชั่วโมงนะฮะก็วิ่ง
อืมสามชั่วโมง
ระหว่างที่เรากำลังจะเตรียมอยู่ข้างล่างข้างบนก็เริ่มจะปิดปิดสะพาน
ครับ
ภูมิพลสองนะฮะ
อ่า
แล้วก็สักสัก เก้าโมงเช้าก็น่าจะเสร็จนะฮะประมาณนั้นนะฮะ
ครับกรมทางหลวงชนบทก็ให้ความ
อ่า ครับ อืม
อนุเคราะห์ด้วยดี
ครับ
อาจจะเดือดร้อนหน่อยแต่ว่าตอนเช้าเช้าวันอาทิตย์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม โอ้เย็นอากาศกำลังดีด้วยตอนนี้
อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีนะฮะได้เห็นภูมิทัศน์ของย่านนั้นนะฮะเอาสนใจก็มาสมัครกันได้นะฮะหรือว่าไปรวมพลกันในวันนั้นเลยก็ได้นะครับเราไม่ได้ขัดข้องนะฮะจะสมัครหรือไม่สมัครแต่ว่าสมัครเนี่ยเราจะได้รู้ว่า
อืม อืม ที่จริงต้องสมัครมันจะมีเสื้อมีอะไรเยอะแยะ
เรา มันต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่นะฮะเตรียมเหรียญเตรียมเสื้อเตรียมน้ำนะฮะ
อืม
ต้องมีน้ำนะ
โอ้ยรางวัลเยอะคุณเฉลียว
รางวัลเยอะใช่ไหม
รางวัลเยอะประชุมมารางวัลเยอะ
ซอยยิบยิบซอยซอยย่อยลงไปนะฮะ
เออ
อ่ะจากเรื่องของ วิ่งมาราธอนมินิมาราธอนเนี่ยนะฮะมาเรื่อง
เด็กๆอ่ะ
วันนี้หน่อยนะครับเป็นเรื่องของเด็กๆนะครับวันนี้คำฝันวันเด็กออกมาแล้วนะครับจากนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ คำฝันว่าไงคนนี้ก่อน คำฝันวันเด็กเดี๋ยวเด็กๆจำไว้ให้ดีนะฮะ
อย่าไปทำเพจนะ
คำฝันวันเด็กปีนี้นะฮะ
เอาลายมือนายกขึ้นเลย
เอาลายมือนายกเลยสแกนลายมือขึ้นมา
เออ สแกนลายมือขึ้นมาเลย
อ่านะฮะ
ไม่ได้นี่ไม่เอาไม่เอา
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอานะ สแกนเอาคุณโม้ไปแล้วทำไง
มันต้องเป็นตัวนี้สิ
เหรออ๋อว่าว่าไงว่าไงคำฝันวันเด็กวันนี้นะฮะ
เออ รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้
อืม
เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน
มันไม่ลงกลอนหรือเปล่าเนี่ย
หลง
รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญามันไม่ไม่ลงกลอนตรงนี้ตรงไม่เพิ่มพูนปัญญาไอ้นำพา ไทยสู่อาเซียนมันลงกลอน
มันไม่ใช่กรอน
หืม
คำขวัญมาเด็กจงทำดีจงทำดีและจงทำดีมันกรอนที่ไหนหรอ
เอามีด้วยอ่ะ
มันก็เคยมี
มีเหรอ
มี
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
จงทำดีจงทำดีและจงทำดี
เอ๊ะนายกรัฐมนตรีคนไหนเนี่ย
น่าจะเป็นเกรียงศักดิ์ชมานันท์
จงทำดีจงทำดีนะฮะ
และจงทำดี
เออผมเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะมันมีอยู่สมัยหนึ่งนะฮะ
อืม
นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งบอกว่าเออเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ชัวร์อยู่แล้ว
อ่าหลวงพ่อพระพยอมมาบอกว่าเอ๊ะคำขวัญอย่างนี้ให้มาได้ยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
อืม เอามีนัยยะ
อะไร
เออเด็กวันนี้ดีก็คือผู้ใหญ่ข้างหน้าก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นอนาคตของ
อืม ฮะ อืมอ๋อฮะฮะ
ชาติเออ แต่ที่จำกันได้ดีก็คือว่าฮิต
ฮะ ฮะว่า
จนสกรีนใส่กระเป๋านะปีหนึ่งหกคุณเฉลียวจำได้ไหม
อืม สมัยจอมพลถนอมกิติขจร
ใช่
อ่า
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญอืมท่องง่ายเข้าใจดี
เด็กฉลาดชาติเจริญ ง่ายอันนี้แบบง่ายมากเลยเนี่ยนะฮะ
เออ
อืมแต่คำฝันของคำฝันวันเด็กของนายกยิ่งลักษณ์วันนี้เนี่ยคนออกมาปุ๊บเนี่ยคนมาวิจารณ์นิดหน่อย
เออ
เรื่องบอกว่าเนี่ยนำพาไทยสู่อาเซียนก็เขาบอกว่าประเทศไทยเราก็อยู่ในอาเซียนอยู่แล้วไงจะนำพาไปสู่อาเซียน
อาเซียนนี่เอ่อ เอ เอส อี เอ เอ็น เนี่ย
อ่า
ย่อมาจากยาวเขาว่าง่ายคือประชาคมอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม อ่า อืม
ตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่
อ่า
มีประเทศเริ่มต้นมีห้าประเทศ
อืม
หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย
มีประเทศไทย
อยู่มาแล้วห้าสิบเอ็ดปี
แล้วเราบอกว่าจะนำพาไปสู่อาเซียนอีกเหรอ
อ้าวเอ้ย
อันนี้เขานินทากันนะ
ตอนนี้มันก็เริ่มงงแล้วคุณเฉลียวเพราะว่าหน้าโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยหน้าอบตอบตแล้วก็อบตแต่ละที่เทศบาลแต่ละที่อบจ
ต้องขึ้นป้าย
หนึ่งขึ้นป้ายสองจัดงบประมาณสำหรับการเข้าสู่ เอ อี ซี
อ่าเด็กต้องเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี
เออมันจะเป็นประชาคมเดียวกัน
อืม อ่า
ต่อไปนี้โลกจะไม่มีพรมแดนแล้ว
อืม
ภาษาต้องเรียนต้องอะไรมากขึ้นเนี่ย
ฮะ
แล้วยังไง
เออจะแล้วแล้วยังไง
อาเซียน พาเข้าสู่อาเซียนกับพาเข้าสู่ เอ อี ซี เอาให้ชัด
มันคนละอย่างกันนะ
จะทำยังไงเพราะว่าป้ายหน้าโรงเรียนเข้าสู่
คนละอย่างกัน
เอ อี ซี
อ่า
เราจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วป้ายของนายกว่าพาเราสู่อาเซียน
เออ
มันยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องไปตีความกันก็แล้วกันนะฮะ
เอาไปตีความเอาแล้วกันเพราะว่า
แต่ผมนี่นี่ผมอยากจะเล่านิดนึงเรื่องสมัยพอพอเรามีวันเด็กใหม่ๆนะฮะที่เริ่มขึ้นปี
เก้าแปด
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
นับถึงปีนี้ก็
อืม
ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
อ่าที่ที่มีวันเด็กมานะ
อืมแสดงว่ามี
นี่ผมผมผมไปอ่านคำฝันแรกๆก็นึกขำขำอยู่เหมือนกันฮะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะฮะนี่เขาบอกว่าขอให้เด็กอ่าขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กอ่าจงเป็นเด็กที่รักความก้าวหน้า
เป็นคำสั่งเลยนั่นน่ะ
ในสสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้านะ
โอ้คิดแบบฮิตเลอร์ไง
อืม
ให้ประมาณนี้เออ
เออเอาตามนี้นะ
เอาตอนนี้
เออแล้วสมัยต่อมาอีกนะปี สองพันห้าร้อยสาม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เหมือนกันนะฮะก็ก็เหมือนเดิมอีกนะขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความสะอาด
ผมจับได้ว่า สมัยสฤษดิ์เนี่ย
อืมฮะ
จนถึงปีสองพันห้าร้อยหกเนี่ยนะ
อืม
จะเน้นเรื่องความขยัน
อ่า
ความสะอาด
อืมมีวินัย
ความ มีวินัย
อ่าประหยัด
ก็คือ ประหยัด
อ่าแล้วก็จงเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรมากที่สุดใส่ใส่มากที่สุดไปด้วย
ไม่สุด
<laughs> ใส่ใส่มากที่สุดเข้าไป
ปีเจ้าพลสฤษดิ์เป็นนายกเลยนะ
อ่า
ไปก๊อปปี้ตะวันตกมา
อืม
ตะวันตกมาเสนอว่าเอ้ยมันน่าจะมีอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะว่าวันหนึ่งต้องเป็นวันของเด็ก
อืมอืม อ่า
ใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่าก็บรรจุเข้ามาเป็นเป็นวาระของรัฐบาลก็เริ่มต้นกันมา
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็คือเริ่ม
อ่า
เสาร์ที่สองของเดือนตุลา
อืม
เอาแบบฝรั่งอ่ะ
แล้วพอต่อมามันมันไม่ตรงกันกับ
ของเขาใบไม้ผลิ
มันไม่ตรงกับธรรมเนียมของเรา
ของเรามันฝนร่วงไง
อ่าพอตุลาของเรามันฝนหน้าฝนหน้ามรสุมมันจะจัดงานวันเด็กกันยังไง
โอ้โห งานวันเด็กเนี่ยเลอะเทะหมดเลย
<laughs> ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับก็เลยมีการประชุมกัน
เออไม่ไหวแล้ว
และสุดท้าย สุดท้ายเราก็เลื่อนการจัดงานวันเด็กนะฮะ
อืม เออ
เลื่อนมาเป็นจัดวันเสาร์ที่สองของเดือนมกรา
เออเสาร์ที่สองเดือนมกรา
แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยไอ้ช่วงที่ประชุมเนี่ยเลยวันเด็กมาแล้ว
ช่วงคาบเกี่ยว
ช่วงคาบเกี่ยวปี สองพันห้าร้อยเจ็ด
ฟาว
ถึงไม่มีการจัดงานวันเด็ก
อืม <laughs> ก็มาเป็นเสาร์ที่สองของเดือนมกราตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปด
อ่าใช่ อืมครับ
ก็ปีนี้ก็เป็นวันที่สิบสองมกรา
อืม ครับ
เป็นเสาร์ที่สองเสาร์แรกเป็นวันที่ห้ามกรา
อืม คือคำฝันวันเด็กเนี่ยผมไปอ่านดูมันก็มีมีวิวัฒนาการของมันไปเรื่อยนะฮะมันมีแต่ละคนมัน
มันสะท้อน
มันสะท้อนว่าผู้นำในเวลานั้นคิดอะไรอยู่นะฮะ
คิดอะไร
จอมพลถนอมก็อย่างที่บอกอะไรนะเด็กเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ
เอาความสามัคคีความมั่นมั่นคง
อืม นี่สมัยอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะครับสามัคคีคือพลังสั้นๆสามัคคีคือพลังนะ
อ่าอ่าอ่า มาถึง
สะท้อนให้เห็นว่าในในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมีปัญหาความแตกแยกในสังคม
ใช่
อืมนะฮะ
มาถึงสมัยพลเอกเปรมก็คือเรื่องประหยัดเรื่องนิยมไทย
ครับ นิยมไทยใส่เสื้อ ใส่เสื้ออะไรนะของป๋าพระราชทาน
เอ่อ
อ่า
เอ่อทรงพระราชทาน
อืมนะกินอาหารแบบไทยๆมีสินค้าที่ผลิตโดยคนไทยอะไรอย่างนี้นะสมัยป๋าเนี่ยนะ
มาพลเอกชาติชายก็เรื่องใฝ่คุณธรรมนำชาติพัฒนา
อืม
อืม
นะฮะ
ในชวนในชวน
ในชวนนี่รู้สึกว่าจะมาเน้น
ประชาธิปไตย
เน้นเรื่องประชาธิปไตยเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะ
กับสิ่งแวดล้อม <laughs> เออ
รักษาสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่ สองสาม ปีนะฮะ
คุณธรรม
สมัยคุณบรรหารเป็นนายกนี่มาเรื่องของยาเสพติด
เออเออ
อ่าเริ่มเริ่มมีเรื่องยาเสพติดเรื่องสมัยพลเอกชวลิตก็ก็เรื่องยาเสพติดเหมือนกันนะฮะ
มาพันตำรวจโททักษิณนี่ก็คือเน้นเรื่องความรู้สึก
อืม ฮะ
ความรู้สึกที่กระฉับกระเฉงชุ่มกระชุ่มกระชวยเรื่องเทคโนโลยี
อืม เรื่องอ่าก้าวก้าวทันเทคโนโลยีนะฮะก้าวทันเทคโนโลยีแต่ว่าพออ่ากล้ากล้าพูดกล้าคิดนะฮะอ่า
อืม ขยันอ่านขยันเขียน อืม
พลเอกสุรยุทธ์เนี่ยเริ่มมาเรื่องของคุณธรรมนำใจหลีกเลี่ยงอบายมุขเรื่องเศรษฐอ่าเรื่องความพอเพียงนะฮะบางส่วน คุณอภิสิทธิ์เป็นไง
อภิสิทธิ์เวช โอ้มาเรื่องคุณธรรมเรื่องของกิจสาธารณะ
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ
เรื่องความคิดสร้างสรรค์รอบคอบ
อ๋อ ครับ
ตามขั้นตอน
ฮะฮะ อ่านี่สมัยของคุณอภิสิทธิ์นะครับแล้วก็อ่าเอ๊ะแต่มันหายไป
คุณ คุณยิ่งลักษณ์มาสมัยแรกห้าห้าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่สมัยสมัยสมัยคุณสมัครไม่มี สมัยคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีคำขวัญวันเด็กอะ
ไม่มี
สมัยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่มีหรอ
ไม่มี
ไม่ไม่มี
เวลาคิด
ไม่ไม่มีเวลาคิดนะ
เออเออ